ชุดพ่นหมอกฆ่าเชื้อ หก หัว Green Pump พร้อมเซ็นเซอร์ หัวพ่นหมอกความละเอียดสูงถึง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ถอดล้างได้ ประหยัดน้ำ ปั๊มน้ำรองรับหัวพ่นหมอกถึง ยี่สิบ หัว ติดตั้งง่ายด้วยข้อต่อแบบ Quick Connect เพียงเสียบก็ล็อกสายได้ มีอะแดปเตอร์แปลงไฟเสียบไฟบ้านใช้งานได้เลย พร้อมชุดเซ็นเซอร์ทำงานเมื่อมีคนเดินผ่าน ชุดพ่นหมอก Green Pump ราคาถูกอุปกรณ์ครบชุดใช้งานได้จริง มีเลือก สอง เซต เซตหนึ่ง ชุดพ่นหมอกพร้อมเซ็นเซอร์ ราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาท เซตสอง ชุดพ่นหมอกไม่รวมเซ็นเซอร์ ราคาเพียง เก้าร้อย บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้